ไปจ้าทุกคนวันนี้จะพาไปเที่ยวทะเลจ้า ไปเที่ยวทะเลสวีเดนจ้าทุกคน ไปดูด้วยว่าทะเลทะเลประเทศเขาที่จะเป็นยังไง นี่จ้าเดี๋ยวพากันเดินออกไปเที่ยวด้วยจ้าทุกคน วันนี้ก็พาออกมาข้างนอกจ้ะ ลมก็แรงมากเลยจ้าทุกคน นี่มาเจอสัตว์จ้ะแต่ว่าเขาเรียกตัวอะไรฉันก็ไม่รู้หรอกค่ะจะจำไม่ได้จ้ะมันก็คล้ายๆแกะแต่ว่ามันมีเขาจ้ะขนมันก็จะยิกๆเหมือนกันจ้ะแต่ว่าฉันจำไม่ได้เหมือนกันว่า มันชื่อว่าอะไรจ้าทุกคน เดี๋ยวฉันรู้เดี๋ยวฉันจะมาบอกเด้อว่ามันชื่อตัวอะไร นี่เขาเลี้ยงตามธรรมชาติเลยจ้ะทุกคน มันจะกินใบไม้ใบหญ้าแล้วก็กินบลูเบอรี่จ้ะ เลี้ยงแบบปล่อยเลยจ้ะทุกคน แค่เขาทำรั้วปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติเลยจ้า ตัวมันก็อุดมสมบูรณ์มากเลยจ้าทุกคน มันหากินเองจ้า มันช่วงนี้หน้าร้อนมันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพวกหญ้าแล้วก็บลูเบอรี่จ้าทุกคน มันก็กินเองได้ มันคุ้นจากคนจ้าเพราะว่ามันอยู่กับคนมานาน ใครไปเที่ยวก็จะเห็นกลุ่มนี้แหละจ้ะ มันก็จะน่ารักมากเลยจ้าทุกคน มันมีเขาหน่อยๆจ้า นี่จ้าทะเล ทะเลสวีเดน ไม่มีชายหาดเท่าไรหรอกจ้ะ ตรงที่ฉันมาเนี่ยก็คือตรงเขาเอมาแคมปิ้งกันจ้ะ มีแต่หินจ้ะทุกคน หินอย่างมาก น้ำนี่อย่างเย็นจ้ะขอบอก น้ำเย็นคักขนาด ประมาณสิบองศา ใครอยากเล่นน้ำก็มาเล่นเด้อจ้า เล่นเหมือนเล่นน้ำแข็งนี่แหละจ้ะทุกคน น้ำเหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยจ้ะเพิ่งออกมาจากในตู้เย็นเลยจ้า เย็นเจี๊ยบขนาด นี่จ้ะทะเลเขาก็สวยจ้ะทุกคน จริงๆแล้วทะเลสวย มีหอยขมพร้อมจ้ะทุกคน นี่ชมวิวจ้ะทุกคน วิวก็จะทะเลมันก็จะอยู่ข้างๆกับเขาจ้ะ นี่ตรงนี้จะเป็นทางเดินออกกำลังกายจ้ะ ทุกคนเขาก็จะมาออกกำลังกายกันแถวนี้จ้าหมู่บ้านแถวนี้ นี่ทะเลเขา น้ำมันน้ำทะเลไม่เค็มเท่าไหร่หรอกจ้ะทุกคนน้ำมันจะกร่อยๆจ้า มันจะไม่เค็มปี๋เหมือนบ้านเองจ้ะทุกคน น้ำมันก็จะแบบเหมือนน้ำกร่อยบ้านเราเลย ส่วนมากหน้าร้อนเขาก็จะมาปิกนิกกันตะนี่จ้ะทุกคน เสร็จแล้วก็มาชมภูเขาจ้ะ มาปีนเขาจ้ะทุกคน ปีนเขาขึ้นไป อย่างสูงตรงนี้ที่เขาเล่นจะเอสเก็ตกันเอสกีกันจ้ะทุกคน พอหน้าหิมะเขาก็จะเล่นสกีกันจ้ะ แต่ตรงนี้หน้าร้อนเขาก็จะให้ทุกคนเดินขึ้นไปชมวิวจ้า ชมวิวดูวิวมุมสูงจ้ะทุกคน มองลงมาข้างล่างนี่ก็อู้สูงคือกันเด้จ้ะ เดินขึ้นไปนี่ก็โอ้เหนื่อยมากเลยทุกคน มันไม่ใช่ต่ำๆดอกจ้าทุกคน วันนี้ก็เอาภาพสวยๆมาฝากเท่านี้ละจ้า เจอกันใหม่สวัสดีจ้า